สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจออีกคลิปหนึ่งครับผมมา ตามต่อคลิปที่ 2 ที่ผมถ่าย ที่ผมทำผาบิ้วผานะครับอันนี้ผมบิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผาสั่นตอกผมก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับทาสแลกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม สีก็โชว์ลายไม้สวยครับผมไกลกล่อง ขนาด 10 มิลเอ้ย ขนาด 10 มิลครับไกลกล่องครับ ลักษณะ ยาง บิ้วยางใหม่ด้านหน้านี้ เดี๋ยวผมถ่าย ในระยะใกล้ให้ดูครับ โอเคครับผมตามต่อครับผม นี่ครับผมที่ผมแก้นี่ ตรงนี้ครับ ปกติผมจะใช้ยางเป็นเส้นเดียวโดยไม่ตัดนะครับ คือรอบมานี่ครับใต้นี้นี่แต่นี้ผมก็เลยตัดแล้วก็ต่อใหม่ นี่ ตัดแล้วก็ต่อใหม่แล้วก็มัดครับ มัดล็อกเชือกตรงนี้ไว้นะครับซ้ายขวานี่ แล้วก็ตัด เหล็กตรงนี้ปกติมันจะยาวประมาณนี้ผมตัดออกครึ่งนึง ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค สั้นผมจะตัดตรงนี้ออกแบบสักประมาณ 2 เซน เพราะว่ามันเริ่ม มีรอย เหมือนจะแตกนะครับยางตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมจะ โอเคก็ประมาณนี้ อันนี้ลูกดอกนำเหนือครับผมลูกดอกที่เป็นลูกดอก ขาเต็นท์ครับผม นี่ จำนวน2ดอกแล้วก็อันนี้ลูกดอกพ่นสีไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปยิงตอนกลางคืนนะเป็นสีดำจะมองไม่เห็นครับอันนี้เป็นสีดำยังไม่ทำสีนะครับ อันนี้ทำสีแล้วอันนี้จะเป็นลูกหลักนี่ลูกสำรอง แล้วก็ลูกไม้ก็เป็นลูกสำรองเบาครับ ใส่เข้าไป เรียบร้อย ลักษณะก็ประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ใกล้ฤดูกาล สั่นตอกนะครับใกล้แล้วครับก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ครับ ประมาณนี้สวยๆเลย มีล็อกมีไส้ด้วยกดไม่ออก อันนี้ก็จะเป็น ลูกอีกลูกหนึ่ง จะมีพ้นออกมาประมาณนิ้วครึ่งประมาณนี้ครับ นิ้วครึ่ง ครับ ทั้งสองลูกนี้จะเป็นลูก ขาเต้นหมดทั้งสองลูก อันนี้ลูกไม้ ลูกไม้นี่จะเป็นลูกสั้นนะครับ ลูกไม้นี่เบาครับ ยิงระยะไกล แม่นมาก ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้ จากลูกนี้มาถึงแค่นี้ครับ ถึงแค่นี้ เรียบร้อย ประมาณนี้ อันนี้เผื่อไปสั่น ในที่ป่ารกๆครับ หรือว่าจะไปยิง เผื่อในกรณีไปยิงกองข้าวนะครับ ใช้ลูกเล็กยิงครับ เพราะว่าลูกนี้พุ่งไกลมาก แม่นมาก พุ่งไกล อันนี้ก็ สั่นตอกระยะใกล้ครับ เพราะว่า แท่งกาไฟเนี่ยมีข้อดีแต่ก็มีข้อเสียนะครับ แท่งกาไฟ ที่เป็นขาเต็นท์เนี่ยก็มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสีย ข้อดีคือมันแข็งแรงครับ ข้อเสียคือมันหนักนะครับ หนัก แต่ว่ายิงในระยะ 2-3 เมตรนี่คือก็ยังยิงแม่นนะครับ แต่ แล้วก็แท่งกาไฟมันจะเป็นแท่งโดยตรงมาเลย แท่งกาไฟมันจะเป็นแท่งตรงเลยนะครับผม มันจะไม่มีบักเหมือนไม้ไผ่ให้เราใช้มีด ทำเป็นบักขึ้นมานะครับ เราก็ต้อง วิธีหล่อ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีหล่อแล้วก็บอกวิธีทำอีกคลิปหนึ่งครับผม สองลูก เป็นลูกสำรองกับลูกหลัก เอาไว้เวลายิงสั่นตอกก็ต้องพกประมาณ2ลูกครับประมาณนี้ ครับเวลายิงไปแล้วก็สามารถที่จะ ถ้ามันมีหนูตัวเข้ามาอีกตัวนึงก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ประมาณนี้ สวยๆครับ ผาสั่นตอกครับจะประมาณนี้ครับ ที่ผมบิ้วขึ้นมาปกติมันจะไม่รูปร่างจะไม่ใช่แบบนี้เลยนะครับใหญ่หนาหนักมากผมบิ้วมาแล้วก็ล่าสุดนี้ผมก็ลงสแลกมา ครับ ประมาณนี้สวยครับ เบาครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ4ขีดได้ครับ5ขีดได้ประมาณนี้ ถ้ารวม นี่ก็ประมาณเกือบขีดนะครับ ใส่เข้าไป โอเคครับผม สำหรับคนที่ชอบก็ คลิปนี้ก็คนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ